ไปลูกคอยาว
เออ
เฮ้ยมันเป็นลูกอันนี้มันเป็นลูกของฉันไม่ได้
อืม
เป็นลูกของฉันเนาะ ลูกของฉัน
โอ้ยกิ้งตกเลยขี่หลังไม่ได้เลยฉันขี่หลังไม่ได้เลย
ฉันสอค่ะ มันคือ มันเป็นคือ มันคือของฉัน หนู ฮ่าฮ่า มันดีมากเลยที่หนูพูดไม่มา
เออ
เอามาเป็นที่แวะ มันอยู่บนหลังพ่อเลย
โอ้
ไม่นะ
อืม
น่ากลัว
อืม
จะไปหาแม่ แม่กรีด
ไม่กรีดเลย
แม่พับ
เอ้าพ่อล้มแล้วพ่อลุก
พ่อมือมันก็เรามันจะเราหิวมันก็เราหิวข้าวเพราะมันหิวข้าวเลย
อ๋อ อ่า
ก็ท้อแต่ไม่มีใครจะหาแม่เวลาดูสิหาแม่ นะครับ
ครับ
ดูสิหาพ่อหาพ่อ
อืม
หาพ่ออยู่นี่
แล้วพ่ออยู่นี่เหรอ
พ่อมีหาด้วยอุ้ย แล้วหาลูกหาลูก
อืม
หาลูกแม่
หาลูกแม่ หาลูกไปหาแม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าหนูมาหาแม่แม่จ๋า เออ
แล้วเอาผ้าห่มมาให้หนู พัสดุนี่พัสดุอยู่นี่พัสดุเอาพัสดุมาส่งแล้ว
มีอะไรบ้างครับมีอะไรบ้างครับ
มันมีที่แวะด้วยมีของเล่นที่แวะด้วยมี แมคโครที่มีสายด้วยมีแมคโครคันใหญ่ด้วยถ้าเราไปมันจะมี
อืม
ออกมาเป็น ระดับไปแล้วครับ
ครับครับ
พัสดุมาส่งแล้วพัสดุ
โอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ได้แกะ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 เปลือกแกะแกะแกะเอามันว่ามันจะมีอะไรออกมาจะมีรถไฟ
แกดูเหรอครับ
สีแดงหรือเปล่า
อ๋อเอาแกะดูเหรอ
แกะดู แกะดู แกะดูมันมีผีหรือเปล่า
โอ้มีผีหรือเปล่าโอ้มีผีเหรอ มันสว่างแล้วผีหนีไปหมดแล้ว ผีหนีไปหมด
มีแต่แม่โครถเขารถไถใช่ไหม
ใช่ครับมีแต่แมคโครกับมีรถไถนะ
มีรถไถคันใหญ่ด้วยรถไถมีสายด้วยรถแม่โคก็มีสายแล้วแกะเอามาเล่น
ไปก่อนนะ ได้ดูมันรู้จัก
เกมอะไร
เกมต่อสู้
เหรียญไปไหนหมดแล้ว
เล่นอะไร เล่นอะไร
เล่นอะไรครับ ลูกหัวปีศาจ
สวดมนต์
สวดมนต์
ที่วัดไหน
ที่วัดจิตตภาวนา
คลองสอง
เมื่อก่อนที่หนูเคยมาตรงนี้ยังไม่เสร็จ
เขาพิมพ์มีให้อะไรกิน เขาไปที่ไหน อยากไปที่ไหน ไอ้ยายไอ้บอกอยากเอามาให้
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ